วันนี้พี่เงินหันหน้ามาหน่อยครับ วันนี้ก็คือเราพาเงินมา มาบ้านนะ เงินมาจะต้องได้รับการรักษา น้องเงินมาไม่สบายนะคะ ตอนนี้เงินมาจะต้องได้กินยาพยาธิเม็ดเลือด1 เดือน แล้วก็มันมียาบำรุงที่ไม่สามารถที่จะป้อนพร้อมกันได้ ก็คือต้องกิน ยาแบ่งเป็นเช้ากับเย็นเนี้ย เราก็เลยเอาน้องมาดูแล แล้วก็น้องมีปัญหาเรื่องตอนนี้ก็คือขาหลังอ่อนแรง เดินไม่ถนัด ขาหลังอ่อนแรงนะ วันนี้เราพาพี่เงินมามาถึงบ้านแล้ว ก็คือเรากลัวน้องเขามีปัญหากับน้องถังทองที่ว่าถังทองอยู่ในบ้านเนี่ยขาหลังอ่อนแรง ก็คือฉะนั้นก็คือเราก็ ป้องกันไว้ก่อน ป้องกันก่อนที่จะเกิดเรื่องนะคะ ก็คือ นั่งครับนั่งเก่งเก่งนั่งลงนั่งดีๆลูกนั่งเก่งเก่งเก่งนั่งนั่ง เก่งครับ นั่ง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 เก่ง ฉะนั้นก็คือเราก็ป้องกันไว้ก่อนก็คือ ครอบปาก เพราะว่าเขาจะต้องเจอกับถังทอง แต่จริงๆแล้วถังทองกับเขาเนี่ย เคยเจอกันสมัยยังเด็กๆ แล้วก็ตอนโตแล้วก็เคยเจอกันอยู่นะ ก็ปฏิกิริยาก็ ถือว่า เป็นมิตร ก็เป็นมิตรอยู่ แต่เวลาเจอกันตอนแรกเนี่ย เราจะครอบปากเขาก่อนอย่างนี้นะคะ ก็คือใส่ตะกร้อก่อนเพราะว่าเขาเป็นหมาสายโหด พูดเลยว่าเขาเป็นหมาสายกัดอะ ซึ่งต่างกับถังทอง ถังทองเป็นหมาสายแอ๊บแบ๊ว ถังทองขี้เล่นไปวันๆ ถังทองทำตัวเท่ๆ น่ารักน่ารัก แอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วซื่อบื้อ <laughs> แต่นี่ไม่ใช่ เงินมาเนี่ยเขาจะเป็นสายนักล่าสายโหดนะคะ สายนักล่าสายโหด เวลามีงูมีอะไรเข้ากรงเขาเนี่ย เขาจัดการงูเป็นท่อนๆเลยนะ ก็คือเขาจะเก่งกับนักล่า แล้วเขาก็ ปราบเขาเรียกอะไร ปราบหมาทุกตัวที่เข้ามาใกล้ในสวน แล้วก็ จัดการคนที่เข้ามาใกล้บริเวณสวน คือขนาด คนกรีดยางที่สวนตัวเอง แค่เงินมาเห็นริบๆแค่นั้นอะเงินมายังเห่าเอะอะโวยวายเลย ก็คือป้องกันอาณาจักรป้องกันเขตของตัวเอง เงินมาเนี่ยเขา จะเด่นในเรื่องนี้นะคะ รักษาอาณาเขต ซื่อสัตย์โอเค เดี๋ยวเราจะพาเขาเข้าบ้านก่อน แล้วเราจะดูว่าเขาจะโอเคกับถังทองไหม หรือว่าถังทองจะโอเคกับเขาไหมนะคะ ทุกคนตอนนี้คือได้ยินเสียงพี่ถังเอะอะโวยวายแล้ว ตอนนี้เราเข้ามาถึงบ้าน ร้อง ร้องทำไม ไปเลยลูก เขาชอบอยู่บ้านสวนมากกว่าอยู่ตรงนี้ เพราะเราเคยเอาเขามาอยู่ตรงนี้ตอนที่เขาทำหมันนะทุกคนนะ เวลาเราพาเขากลับไปบ้านสวนเนี่ยโอ้โหเขาจะดีใจแบบ อาการดีใจแบบสุดๆ แป๊บนึงลูก แป๊บนึง เดี๋ยวแม่ไปเอาพี่ถังออกมาก่อนแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้เราจะให้เงินมาลงมาก่อนไหม แล้วค่อยปล่อยถังหรือว่ายังไงดี นู่น แม่เอาเงินมานะลูกแม่เอาพี่เงินมาเด้อ อะแม่เอาพี่เงินมาถังโอเคเนาะ ถังโอเคกับน้องใช่ไหมลูกน้องก็โอเคกับถังนะต่างคนต่างโอเคกันนะ ถังโดนล่ามอยู่นะ อ่ะลงมาเร็วลงมา ลงได้ไหมลงมาลงมา เอาลงมาเร็วลงมา ลงไม่ได้ <laughs> พี่ถังพี่ถังอ่ะได้ยินเสียงพี่ถังไหมเอาลงลงไปหาพี่ถังสิหาพี่ถังก่อน โอ้ไปหาพี่ถังไปหาโอ้ตายแล้วไปหาพี่ถังไหนพี่ถังอยู่ไหน กลัวพี่ถังทางนี้ลูกทางนี้เดี๋ยวทางนี้อ่ะไหนพี่ถังอยู่ไหน พี่ถังพี่ถังน้องน้องน้องกลัวแล้วอ่ะอย่าทำน้องแรงเด้ออย่าทำน้องแรงเด้อ เงียบก่อนเงียบก่อน เงินมาเงินมาเงินมาถังถัง โอ้ ถังถัง ถัง ถังถังน้องถัง เจอเขาเคยเจอกันอยู่ถังน้องน้องน้อง เก่งมากถังเก่งมากพี่เงินมาพี่เงินมาพี่เงินมาครับ จะเอาพี่เงินจำได้ไหมตอนเด็กจะเอาพี่เงินทำเมียเว้ย <laughs> พี่เงินมาพี่เงินมาลูกพี่เงินมาพี่เงินมาลูกเก่ง มันเคยหยอกกันอยู่ <laughs> พี่เงินมาพี่เงินมาครับลูกถังพี่เงินมาจำถังได้ไหมพี่ถังทำทรงผมใหม่ลูก จะเอาพี่เงินทำเมียอีกละไม่เอาไม่ไปใกล้แมวลูกนะไม่ไปใกล้แมวนะจะเอาพี่ถังทำเมียอีกละโอ้ย จะเอาพี่ถังทำเมียอีกละ เงินมาลูกเงินมาเงินมาข้อผัวก่อนข้อไว้ไปฉี่ตรงนั้นนะมามานี่มามานี่มาน้องไม่น้องอย่าไปยกขาใส่น้องแล้วนะขาน้องไม่มีแรงนะลูก น้องขาไม่มีแรงนะ ขยะขยะขยะอย่าไปยุ่งกับขยะป้าเงินมามานี่มาโอเคละโอเคละป่ะป่ะป่ะ โอ้มาทางหิวข้าวไปทางไปกินข้าวยาจะเอาพี่เงินทำเมียอีกละ <laughs> จะเอาพี่เงินทำเมียอยู่เรื่อยเลยมึงอ่ะ <laughs> เงินมา เงินมา ดูสิน้องผอมจะรู้เอ้ยพอแล้วพอแล้วจะเอาน้องทำเมียอย่างเดียวเลย <laughs> จะเอาน้องทำเมียอย่างเดียวเลย ให้น้องมาอยู่ด้วยเดือนหนึ่งนะลูกนะ น้องไม่สบายเอาน้องมาอยู่ด้วยเดือนหนึ่งลูก เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งอยู่ด้วยกันเดือนหนึ่งนะครับ อยู่ด้วยกันเดือนหนึ่ง แม่ปลดเชือกให้พี่เงินก่อน แม่ปลดเชือกให้พี่เงินก่อนอย่าไปเหยียบเชือกมัน เอาฉี่คมเขาก่อนอันดับแรก <laughs> อันดับแรกฉี่คมเขาก่อนเงินบอกไม่เอาแล้วไม่ยุ่งแล้วเดี๋ยวแม่ค่อยปล่อยข้อปากให้เนาะเดี๋ยวให้ถูกกับพี่ถังก่อน ถังพอ มันขาไม่มีแรงอยู่ ครับพี่เงินมา เก่งมากเก่งมากเงิน โอ้มาพี่เงินมาพี่ถังไปกินข้าวไปถังไปกินข้าวไปไม่เป็นไรไปเลยถังไปกินข้าวถังไปกินข้าวเงินอยากออกแล้วเงินเขาไม่เคยหยุด นี่ ถังกินข้าวถังกินข้าวไปไปถังไปกินข้าวพอแล้วพี่ถังทักน้องแค่นั้นแหละ ทักน้องแค่นั้นทักน้องแค่นั้นไปพี่ถังไปกินข้าว ใช่โอเค โอเคโอเคโอเค ไม่ได้ออกไปลูกไม่ได้ออกไปนะ ไม่ได้ออกไปนะไม่ได้ออกไปนะไม่ได้ออกไปนะ เดี๋ยวแม่ถอดที่ครอบปากให้ ลืมกันละแป๊บเดียวแค่นั้นแหละ แป๊บเดียวแค่นั้นแหละแป๊บเดียวแค่นั้น จำได้ไหมเด็กๆอ่ะมึงเคยจะปั้มมันทำเมียนะไอ้ถัง <laughs> เงินบอกเงินไม่ชอบเงินไม่ชอบเพศเดียวกันนะมันชอบตัวเมีย <laughs> ตอนเด็กๆเคยจะปั้มน้องทำเมีย จริงนะถังอ่ะ แล้วดูผิวถังเปลี่ยนผิวถังเปลี่ยนสี ผิวถังเปลี่ยนสี เปลี่ยนจากสีทับปกติ ค้ำเป็นสีดำ เห็นไหมน้องเก่งเว้ยวนคู่กันเลย นู่นธรรมดาที่ไหน นู่น ไอ้คู่หูแล้วงานนี้ คู่หูคู่ฮาแล้ว <laughs> นั่น ไม่ต้องหลับต้องนอน ไม่ต้องหลับต้องนอน ไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลย <laughs> สรุปแล้วเขาอยู่ด้วยกันได้นะเขาโอเคนะแต่เราก็ต้องคอยระวังเวลาให้ขนมหรือให้อาหารเนี่ยคือต้องแยกไว้ใจยังไม่ได้ต้องแยกต้องแยก ไปไปอันนี้สายกัดไม่ใช่สายแบ๊ว ไปไปไปอันนี้สายกัดครับไม่ใช่พี่ถังไม่ใช่พี่ถัง ไปไปอันนี้สายกัดสายกัดไม่ใช่สายแบ๊วอย่างถังไป ไปไม่ใช่สายแบ๊วอย่างถังสายกัด